เออ
แต่ว่าชายคนนี้ค่ะบอกว่าเป็นเจ้าของรถเช่านะคะ ถูกชายอ้างตัวเป็นตำรวจ ปล้นเงินไปถึง 700,000 บาท
ค่ะ โอ้โฮ
700,000 ไม่น้อยคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของรถเช่าเนี่ยเขานำภาพคลิปกล้องหน้ารถค่ะ เข้าไปร้องทุกข์กับเพจสายไหมต้องรอดนะคะ บอกว่าช่วยด้วยขอให้ความช่วยเหลือหน่อย บอกว่ามีชายชาวจีนเนี่ยถูกชายฉกรรจ์อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนะคะ
อืม
ขับรถอเนกประสงค์ปาดหน้าค่ะ แล้วก็รีดเงินไปถึง 700,000 บาท ระหว่างที่ลูกค้าคนนี้ที่เช่ารถเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะขับรถไปที่พัทยานะคะ คลิปนี้ค่ะมาจากกล้องหน้ารถยนต์ของผู้เสียหายเองนะคะคุณผู้ชม ขณะที่กำลังจะเดินทางไปเมืองพัทยาค่ะ
อืม
แต่ จู่ๆเนี่ย
ค่ะ
รถคันที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยมาปาดหน้าเฉยเลยพี่จุ๋มเป็นเราเราก็ตกใจเนาะเป็นเราเราก็ตกใจเนาะว่าอุ๊ยใครเนี่ยขับรถมาปาดหน้า
อา เออ ค่ะ
หรือว่าเราขี่ไปไม่ดีหรือเปล่าอ่ะเขามาตามมาเอาคืนหรืออย่างไรนะคะเขาบอกตกใจมากมีรถเนี่ยมาปาดหน้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นรถสีขาว ตอนแรกเนี่ยขับมาประกบเทียบข้างก่อน จากนั้นปาดหน้า
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องจำเป็นต้องจอดอ่ะเพราะเขาปาดหน้าไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จากนั้นมีรถอีกคันค่ะ ขับประกบด้านข้าง พร้อมกับส่งสัญญาณให้จอดข้างทาง แล้วก็มีผู้ชาย 4 คนเดี๋ยวพี่ดูคลิปนะ
ค่ะ
นี่เหมือนเขาทำกันเป็นขบวนการ รถที่มีกล้องคือรถของผู้เสียหายเห็นไหมคะ คันหน้าพยายามดักหน้าละ และคันข้างก็เหมือนถือไม้กระบองไฟเนี่ย
อืม
พยายามจะโบกให้จอด แล้ว ทำกันอย่างนี้เลยพี่บนกลางถนนนะเนี่ย
เออ
แบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
จากนั้นมีชายฉกรรจ์ 4 คนลงมาล้อมรถของเขาคนนี้เนี่ย บอกว่า ขอดูหน่อย
อ้อ ๆ
เป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติ ถ้าเป็นคนไทยแสดงบัตร ถ้าเป็นคนต่างชาติขอดูหนังสือหน่อย หนังสือวีซ่าพาสปอร์ตหน่อย
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนนี้ก่อนที่
ค่ะ
ลงรถกันมาแล้วมันหนีไม่ได้เลยพี่จุ๋มเพราะว่าปิดหน้าแล้วก็ปิดข้าง
อืม
ตัวเองก็เข้าข้างทางแล้วอะแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะคะ มีเสื้อกั๊กคลุมด้วยนะคุณผู้ชมพอดีมันเป็นตอนกลางคืนเนาะ ก็มองไม่ค่อยชัดว่าจากหน่วยงานไหนเนี่ยออกไปไม่ได้เลยเนี่ยเขาก็มาดักเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่งตัวมิดชิดแอปเป็นถ่ายรูปด้วยนะ
อืม อ้อ
ว่าเนี่ยกำลังบันทึกเหตุการณ์อยู่
เออ
เรียกลงมาคุยกันหน่อยนะคะ
ทำเนียน ทำเนียนนะ
ถูก
อืม
ซึ่งเจ้าของรถเช่าเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ลูกค้าชาวจีนเนี่ย ถูกนำตัวไปเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาตัวเขาไปค่ะ ก่อนจะตรวจค้นจนพบว่า โอ้ พกเงินดอลลาร์กับเงินหยวนมาเยอะเลย ตีเป็นเงินไทยประมาณ 700,000 บาท ก็บอกว่าขอยึดเอาไว้ก่อนนะ
ค่ะ
จะเอาไปตรวจสอบ ตอนแรกเนี่ย ชายชาวจีนที่เป็นลูกค้าเนี่ยขัดขืนแล้วค่ะ แต่ทางชายฉกรรจ์ก็อ้างว่าผมเป็นตำรวจนะคะมีการโทรให้ล่ามมาด้วยนะ
ค่ะ เออ
ให้ล่ามมาแปลด้วยนะคะ
อืม
ล่ามเนี่ยมาจากฝั่งตำรวจนะ ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยถ้าหากไม่ยอม เดี๋ยวเหอะจะโดนอีกหลายข้อหานะ ชายจีนคนนี้เนี่ยก็เลยยอมค่ะ แล้วก็ปล่อยให้คนขับ พารถที่เช่ามาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปส่งที่ห้างเทอร์มินอล21ที่พัทยา
เออ
เมื่อวานนี้ก็มีคนติดต่ออ้างว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวอีก
ค่ะ
บอกว่าจะขอเข้าพบหน่อยจะมาหาที่ทำงาน
อืม
มีการเอารถส่วนตัวไปใส่ชุดนอกเครื่องแบบนะคะ
ค่ะ
ทั้งที่ตามหลักความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆ ก็นัดมาเจอกันที่สน.
อืม
ออฟฟิศของตำรวจเองอะนะคะ ทีนี้พี่เจ้าของรถเช่าเขาบอกเขาไม่สบายใจ ลูกค้าโดนอะไรแบบนี้เนี่ย ไม่รู้ด้วยตำรวจจริงหรือว่าตำรวจปลอม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ตำรวจก็เอาล่ามมาช่วยด้วยเนี่ยนะคะ ก็ เลยมีการปฏิเสธนะคะไม่ให้เข้าพบ ไม่ให้ตำรวจเนี่ยเข้าพบ ส่วนสายไหมต้องรอดเนี่ยมีนายเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็บอกว่าประสานกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาทราบว่า คนขับรถเช่าตอนนี้อยู่กับตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ทั้งนี้ก็ต้องขอฝากตำรวจท่องเที่ยวให้ส่งคนขับรถเช่าให้กับตำรวจสภ.เมืองพัทยาหมายถึงว่าพี่คนจีนคนเนี้ยนะยังอยู่กับตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ก็บอกให้เอาไปส่งที่สภ.พัทยาด้วย
อืม
จะได้ตรวจสอบขยายผล เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว เป็นตำรวจจริงหรือไม่ เนื่องจากไม่มีใครสามารถติดต่อคนขับรถเช่าได้เลย และหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้จริงก็ต้องขยายผลให้ถึงที่สุดนะคะ
ค่ะ
คือคนที่มาร้องเนี่ยเป็นเจ้าของรถเช่า
อืม
แต่แอนเข้าใจว่ามันน่าจะมีระบบกล้องหน้ารถอะที่บริษัทก็สามารถดึงภาพเข้ามาดูได้เขาคงสงสัยเอ๊ะทำไมรถหรือว่าติดต่อคนขับรถไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็เลยมาแจ้งให้กับสายไหมต้องรอดนะ เดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะ ผู้เสียหายที่มาร้องกับสายไหมต้องรอดค่ะ
มีรถ หนึ่งคันมาปาดหน้าแล้วก็ รถอีกหนึ่งคันประกบข้าง บังคับให้รถ ของทางบริษัทจอด หลังจากนั้นการติดต่อสื่อสารก็หายไปแล้วไป อีกทีผมได้คุยกับ คนขับรถหลังจากนั้นประมาณ2 ชั่วโมงเขาบอกว่า ลูกค้าไม่จ่ายตังค์แล้วก็ ระหว่างที่พาไปอ่ะเขาพาไปค้นตัวคนจีนที่เซฟเฮาส์ แล้วก็เห็นในกระเป๋าคนจีนมีเงิน ดอลลาร์แล้วก็มีเงินหยวนถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ 700,000 บาทไทยนะครับแล้วก็เอาไปเลยแล้วเขาก็ ให้ล่ามมาพอล่ามมาเสร็จเขาก็ คุยกันยินยอมกันแล้วก็ให้ปล่อยตัวทั้งนักท่องเที่ยวและก็ทั้งคนขับรถออกมาเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าที่เทอร์มินอล
อยู่กับตำรวจท่องเที่ยวแล้ว แต่ว่าต้องฝากบอกตำรวจท่องเที่ยวที่พาตัวเข้าไปอยู่นะครับ กรุณาส่งมอบเขาไปที่สภ.พัทยาด้วย เพราะว่าวันนี้ ไม่รู้ใครเป็นใคร ว่าพูดตรงๆนะ ไม่รู้ว่าคนที่ถ้ามันเกิดเหตุจริง เราก็ไม่รู้ว่าคนที่ไปอุ้มเนี่ยเป็นใคร นะครับ เป็นตำรวจชุดไหนใช่ตำรวจหรือไม่ก่อนนะใช่ตำรวจหรือไม่ ถ้าใช่เป็นตำรวจชุดไหนเพราะนั้นท่านไม่ต้องไปหาใคร ท่านเอาตัวเขาไปส่งมอบที่สภ.เมืองพัทยา เพราะว่าทางนี้เขาไว้วางใจสภ.เมืองพัทยา ให้มีการสืบสวนสอบสวน ตอนนี้ไม่มีใครติดต่อคนขับรถได้เลย ไม่มีใครติดต่อเพราะว่าผมโทรไปเขาก็ไม่รับ พี่ที่เป็นเจ้าของบริษัท รถนำเที่ยวเขาก็โทรไปก็ไม่รับเหมือนกัน แต่ว่าทางพัทยาเขายืนยันว่าเมื่อวานนี้ที่เขาประสานได้ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้มั้งประสานได้ล่าสุดคือ อ้างว่าอยู่กับตำรวจท่องเที่ยวนะครับ แต่เป็นหน่วยไหนไม่รู้แล้วก็สายตัดไป เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ตำรวจที่อยู่กับเขาเนี่ยกรุณาเอาเขามาคืนที่โรงพักนะครับ เขาจะได้เริ่มขยายผล
ก็ยังงงๆอยู่นะพี่จุ๋ม
อืมค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นตำรวจจริงด้วย
ค่ะ
แต่ว่า
ก็ต้องลองเช็คกันอีกทีนะคะว่ายังไง
รู้ข้อมูลได้ยังไงว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเช่ารถตรงนี้แล้วก็
เออ อืม
รู้ด้วยว่าเขาน่าจะมีทรัพย์สิน
ค่ะ
<laughs> หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นมีคดีความอะไรหรือเปล่าซึ่งอาจจะไม่ทราบเรื่องเพราะว่าคนที่มาร้องเนี่ยก็เป็นเจ้าของรถเฉยๆเนาะยังไม่ได้เป็นญาติหรือว่าเป็นอะไรกับเจ้าทุกข์นะก็เราก็เลยไม่ได้ทราบข้อเท็จจริงนะคุณผู้ชมแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าสภ.เมืองพัทยาเนี่ยจะรับตัวนะคะชายชาวจีนคนนี้จากตำรวจท่องเที่ยวเมื่อไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ